สวัสดีครับคุณผู้ชมกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันแล้วครับผมก็เขาจะไประเบิดหาโกคูมินิได้มาไปแล้วนะครับผมก็วันนี้มาเปิดหากาลิโอต่อเลยดีกว่านะครับผมก็มา มีท่านผู้ชมมาถามผมว่าพี่ไม่เก็บเพชรหรอ เอาจริงนะ ไม่เก็บเว้ย คือ เรียกว่าไงเดียเฉลิมฉลองที่ผ่านๆมาที่ผมเล่นตั้งแต่เมื่อชาติบางก่อนนะครับผมตั้งแต่แบบเฉลิมฉลอง3ปี4ปี5ปีน่ะคือผมก็นั่งเก็บเพชรก่อนที่ตู้พวกนั้นจะมาด้วยและผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะกูเกลือยิ่งเฉพาะ5ปีโกจิต้ากับเวจิโตะผมเก็บเพชรดองไว้เยอะมากนะครับผมช่วงนั้นและสรุปคือยังไงเปิดไม่ได้เว้ยแล้วพอมาได้อีกทีนึงตอนเฉลิมฉลอง6ปีผมเพิ่งมาได้โกจิต้ากับเวจิโตะตอนเฉลิมฉลอง6ปีของเกมเนี่ยคิดดูคือแบบแม่งบ้ามากอะ5ปีกูไม่ได้สักตัวนะครับผมตอนผมเก็บเพชรผมก็เลยมีตรรกะหนึ่งขึ้นมาก็คืออย่าเก็บเพชรเลยดีกว่าคือช่างมันไม่ต้องเก็บนะครับผมถึงเก็บไปเราก็เปิดไม่ได้อยู่ดีดังนั้นผมก็เลย จะใช้หมดนี่แหละนะครับผมก็จะมีบางเฉลิมฉลองที่ผมก็เก็บเพชรแล้วก็เปิดได้นะครับผมก็แต่ที่ผมคิดว่า10ปีเนี่ยผมไม่เก็บเพชรดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมเก็บไปผมมีสิทธิ์โดนแบบโดนเกลือ รู้สึกว่ามันมีรางร้ายแบบความเกลือมันอยู่ข้างหน้านะครับผมก็เลยไม่อยากเก็บเพชรแล้วไปเปิดหา10ปีทีเดียวนะครับผมก็เลยคิดว่าแบบจะถลุงเพชรให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปเปิด10ปีแบบเพชรแบบนี่ไงเดียว คือถ้าดองเพชรนานเกินไปเดี๋ยวเพชรมันเสียพอเพชรมันเสียปุ๊บมันเปิดได้แต่เกลือไงเข้าใจป่ะท่านผู้ชมดังนั้นผมก็เลยไม่อยากดองเพชรสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะวันนี้มาต่อกับกอริโอนะครับผมก็ เพิ่งมี EZA ใหม่ด้วยนะผมของคิดบูก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะผมกับคิดบูสีแดงตัวนี้นะครับ ก็ผมยังไม่ได้เล่นเขานะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปเล่นหลังใหม่ทั้งคิดบูทั้งโก2แปลงร่างเป็นโก3ก็จะได้มาอีกประมาณ62เพชรก็ เอาจริง Ultimate Cat ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็ไม่ใช่ Ultimate Cat ดิมันคืออะไรนะUltimate Cat ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมเดี๋ยวผมก็ไปเล่นได้เพชรมาอีกประมาณ 20-30 เพชรก็น่าจะมีเพชรแหละจริงน่าจะมีเพชรเหลือนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกคือเอาง่ายๆ10ปีเนี่ยผมมีเพชรเปิดขายอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่จำนวนมันมากหรือน้อยมันก็แค่นั้นเองนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับอ่ะแล้วก็ตู้ ปีใหม่ผมจะเปิดหาไหม คือ step 1กับ step 2เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเปิดหลังไมค์นะครับผมเพราะว่ามันคุ้มค่ามากคือ20เพชร1 multi 30เพชร1 multi เนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มในการเปิดนะ เอาใช่มันคุ้มแหละใช่ ยิ่งเป็นตู้นี้ด้วยไงตู้การันตี LR เนี่ย multi step 3การันตี LR 1ตัว อันนี้ก็น่าคุ้มนะเนี่ยเอาจริงๆหลังไม่อาจจะเปิดหาก็ได้นะครับผมก็ แล้วแต่อารมณ์ผมว่าจะเปิดหรือไม่เปิดละกันประมาณนั้นละกันนะครับผมก็มา งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมลองมาเปิดหากอริโอกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไป multi แรกดุย โกคูมินิไดมะเกลือไปแล้วกอริโอจะเกลือให้ผมหรือเปล่า ก็มาดูกัน เวจิต้าบู18กระจกแตกเหรอ กระจกแตกเหรอ2ทีหรือเปล่า <sighs> โอ้โห ทรัง โอ้ my god ทรัง มีแต่ทรังเอาถามจริง โอ้โห และลุงไปแล้วทั้งคู่ด้วยนะครับผม โอ้ my god เชี่ย ตู้โนโวโดคังเฟสทำไมตู้นี้มันเกลือจังวะ ถามจริง ก็ช่างมันปล่อยเกลือก่อน10ปี พอตู้10ปีมาปุ๊บผมก็จะได้ดวงดีไง แต่บังเอิญมันมี combination โกฮังกับพิกโกโลนะครับผม คำพูดได้เทคลุงด้วยอ่ะมา โกฮังพิกโกโลคำพูดได้เทคลุง อันนี้มีลุ้นนะครับผมว่าอาจจะใช่กอริโอก็ได้นะครับผม อาจจะมีสิทธิ์สูงมากเลย ขอให้ใช่แล้วกันกอริโอนะ <sighs> มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้โกคูทัวร์นาเมนต์เนี่ยมึงมาอีกแล้วนะ ลันชื่อก็มาด้วยนะครับผม มาทำไมเนี่ย โอ้ย เทอร์เลส ก็โกคูทัวร์นาเมนต์ตันไปแล้วเนี่ย ดาวลุงไปแล้วด้วยอ่ะ คือไม่ใช่อะไรหรอก จะไม่โกรธเลยเว้ยถ้ามันไม่ลุงอ่ะ แต่บังเอิญผมเปิดได้เยอะได้บ่อยและมันลุงไปแล้ว คือแบบ ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะเว้ยที่บางทีกูก็ดูแบบเปิดได้ตัวละครซ้ำๆแบบ ซ้ำปุ๊บแล้วไงต่อกูลุงไปแล้วเนี่ย คือแบบเพื่ออะไรครับ ออกให้กูมาทำไมอีก กูไม่เข้าใจ เยอะแล้ว100แล้วนะครับ ไม่ต้องการเพิ่ม คือผมมีตัวซ้ำเยอะมากเกมนี้เปิดแบบมานานมากแล้วกูมีซ้ำเยอะมากนะครับผมก็ ท้อว่ะท้อเลยอ่ะไปกันต่อมอติที่3นะครับผม แม่งเอ้ย จะมีได้ไหมเนี่ย โอ้เฮอเคียวคีบูก็มา เอาเข้าไป คำพูดได้นะครับผมเฮอเคียวคีบู อ่ะมา ลองคาเมคาเมฮ่า ได้ปะวะ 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 เหี้ยแม่งมีสิทธิ์หลุดอีกอ่ะก็เป็นหลุดหน้าตู้ตัวอื่นนั่นแหละนะครับผมแต่ถ้าเป็นกอริโอจะดีใจมากเลย ได้ปะวะ เฮ้ยเอ้ย แม่งต้องมานั่งลุ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนิติโรเซหรือวิสย้อนเวลาให้ผมจะดีใจกว่านี้ไม่ก็เซนโอโผล่มาก็ได้นะครับผมแต่แบบ มันเป็นแอนิเมชันอย่างเงี้ยคือกูต้องมาลุ้นไงว่ามัน
Why are we still here? Just to suffer?
โอ้ย <sighs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ วันนี้เป็นไรครับเนี่ยกับโกคู ไพคอนก็มาโอ้ยไพคูคังก็มาโอ้ยแต่ละตัว แต่ละตัว เบื่อพวกมึงจริงๆเลยกูเบื่อพวกมึงมากเลยนะรู้ไหม มาทำไม โอ้วันสุดท้ายแล้วครับผมโอ้โหก็ยังดีกว่าคลิปที่แล้วแล้ววะคลิปที่แล้วแม่งไม่มีอะไรคลิปนี้แม่งก็ยังมีอะไรหน่อยแต่แบบ คำว่ามีของแม่งก็คือกูมีแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ โอเคนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยกูแตก <sighs> โอเค โอเค ช่างมันอุ้ย อุ้ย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 ตัวเมื่อกี้ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีเลยผมไม่เคยมีโอเค โอเค คุ้มแล้วนะครับ150เพชรเปิดได้ตัวนี้กูคุ้มละ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าพี่ตัวนี้มันกากนะพี่ดีใจทำไมก็เพราะกูยังไม่มีไง กูดีใจเพราะกูยังไม่มีคือตัวที่ผมยังไม่มีเนี่ยผมดีใจมากเลยเนี่ยเพราะว่าแบบผมมีแทบทุกตัวละครในเกมแล้วนะครับผมยิ่งเป็นตัวละครใหม่ด้วยผมยิ่งดีใจนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น support ของ Dominic Power Category ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Earth Big Fighter ถ้าเป็นศัตรูเป็น Earth Big Fighter ก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับก็ ค่อนข้างเป็น supporter ที่ดีมากผมก็เลยอยากได้เขามานานแล้วก็ได้แล้วในวันนี้โอเคก็ถือว่าดียังมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับผมโอ้ย แม่งไอโกคู World Tournament มึงมาให้กู2ตัวเพื่อใคร มาทำไมบ่อยๆอ่ะมีไอ้นี่ไหม มีไพคอน ดีใจกับเขาด้วยนะครับลุงแล้วดีใจกับมึงด้วย ดีใจกับมึงด้วยนะลุงแล้วนะไม่ต้องออกมาให้กูแล้วนะหลังจากนี้เข้าใจไหม หลังจากนี้มึงอย่าลิอาจได้โผล่หน้ามาให้กูเห็นนะโอ้โห ออกให้กูบ่อยๆจนลุงกันน่ะ อ่ะ ก็ปลดไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมดาวรุ้งอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยเก็บไปอีกตัวหนึ่ง นี่ผมรุ้งกี่ตัวแล้วเนี่ยเกมเนี่ย เยอะมากนะครับผมเอ้าแล้วไพคอนกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ ถ้าเขามี ECA จะเก่งกว่านี้อีกไพคอนแต่แม่งไม่มี ECA ไงมันเลยไม่เก่ง ถึงแม้จะมีโอกาสหลบ High Chance ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับผมถ้าใช้ Super Attack ก็ยังไม่เก่งอยู่ดีอะผมในสายตาผมคิดว่าไพคอนแม่งกระจอก <laughs> คือกูไม่คิดจะหยิบมาใช้เลยอะนอกจากว่าแบบบอสมันเนี่ยบอสมันสามารถโดน seal ได้นะครับผมไพคอนก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากในการ seal Super Attack ถ้าเกิดว่าอีไหนวะ เอ๊ะมันมี seal ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยผมจำได้ว่ามันมี seal นะตัวของมันเองอะ เอาไม่มีเลยมีแต่หลบใช่ไหม อ่ะกูจำผิดอย่างนั้นเหรอ แต่เนี่ยมัน delay ได้นะผมศัตรูกับ passive ของเขาเนาะก็ช่างมันแล้วกันมันไม่เก่ง ถ้า ECA ได้ก็ดีนะครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้หยิบมาใช้แล้วนะครับผมแม่งจำ passive ผิดอีกอ่ะช่างมันแล้วกัน ก็มีด่าน Tie Breaking นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้เล่นให้รีบไปเล่นนะครับผมเพราะว่า buff พิเศษ10 ปีจะหมดแล้วนะของตัวละคร LR บางตัวเราที่ได้แบบ buff นี้มานะครับผมก็ อย่างหนึ่งคือ Tie Breaking อันที่2เนี่ยมันเป็นของทีม Android Cell Saga นะครับดังนั้นก็ควรรีบเล่นก่อนที่กิจกรรม10 ปีจะมานะครับผมก็อันนี้ง่ายมาก มันง่ายมากนะครับผมด่าน2คือก็แค่ใช้ทีม Android Cell Saga ผมใช้ทีมนี้เล่นนะครับผมตี9ล้านได้แค่เอาเซลล์ยืนคู่กับเซลล์ก็จบแล้วนะครับผมไม่มีอะไรยากเลยนะครับกับ ด่านนี้ก็สบายๆเลยคือขอให้เซลล์ลิงก์ตันก็จบแล้วนะครับตัวนี้ก็ easy peasy นะครับผมก็แค่นี้แหละนะครับ หวังว่า 10 ปีหลังจากนี้เราจะไม่เกลือกันนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็หวังว่าสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ